กลับมาตามติดชีวิตในหอคอยของพักเซจุนกันต่อครับ ช่วงนี้ดูเหมือนชีวิตในฟาร์มที่เคยสงบสงบเนี่ย มันเริ่มจะไม่ธรรมดาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ คือจากที่ดูเหมือนจะเป็นแค่ชาวไร่ชาวสวนธรรมดาธรรมดานะ ตอนนี้เซจุนกำลังเจอเรื่องใหม่ๆเข้ามาเยอะเลย
เรื่องมันเริ่มจากอะไรก่อนเลยครับ
ก็เริ่มจาก TO เลยค่ะ แมวคู่ใจของเขานั่นแหละ ไปคาบขวานเล็กๆ อันนึงมาให้
อ๋อ ขวานอันนั้น
ใช่ค่ะ ตอนแรกเซจุนก็ดูไม่ออกหรอก แค่เห็นว่า เออ ต้องเลเวล 20 นะ ต้องมีค่า strength 15 ถึงจะใช้ได้
แต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ แล้วอยู่ๆ ก็มี quest เด้งขึ้นมาเลย บอกว่าต้องเอาขวานเนี่ยไปให้ไอรีนประเมินให้
อ๋อ มีเงื่อนไขด้วย
มีค่ะ แลกกับซุปมะเขือเทศเชอรี่สูตรเด็ดของเซจุน ก็เหมือนเป็นธรรมเนียมไปแล้วเนอะในหอคอยนี้ อยากได้อะไรก็ต้องมีของแลกเปลี่ยน
แล้วไอรีนว่าไงครับ ได้ซุปไปแล้ว
โอ้ย พอได้ซุปสมใจแล้วก็ประเมินให้ทันทีเลยค่ะ ปรากฏว่าขวานนั้นน่ะ เป็นถึงขวานขว้างของนักรบผู้ยิ่งใหญ่อูก้าเลยนะ
โห เกรด A เลยเลยครับนั่น
เกรด A ค่ะ ถือว่าสุดยอดมาก แล้วก็มีทักษะติดมาด้วยคือ ผ่าแยกกับเรียกคืนเลเวล3
เรียกคืนได้ด้วย นี่สะดวกเลยนะ ไม่ต้องเดินไปเก็บ
ใช่ค่ะ เซจุนนี่แบบดีใจมากชมทีโอใหญ่เลย เผลอจุ๊บหน้าผากทีโอไปทีนึง
<laughs> ฮ่าฮ่าทีโอก็คงตกใจน่าดู
ตกใจสิคะ แล้วก็เหมือนจะเขินๆด้วย ส่วนไอรีนนี่มีอาการนิดหน่อยค่ะ ประมาณว่าริมฝีปากเซจุนไม่บริสุทธิ์แล้วอะไรทำนองนั้น
แหม ไอรีนนี่นะ แล้วมีอะไรเกิดขึ้นต่อจากนั้นอีกครับ
ก็ช่วงนั้นพอดีเซจุนก็ตัดสินใจใช้ทักษะเร่งการเติบโตกับเฟลมี่ต้นแอปเปิลนะคะ
อ๋อ ต้นไม้มีชีวิตนั่น
ใช่ค่ะ ใช้เต็มที่เลย คราวนี้เฟลมี่ก็เลยงอกใบที่ 3 ออกมาได้สำเร็จ
แล้วเหมือนทักษะอื่นก็พัฒนาตามมาด้วย
ใช่ค่ะ ที่น่าสนใจคือ ทักษะการเลี้ยงผึ้งของเซจุนก็ level up เป็น LV4 พร้อมๆกันเลย
โอ้ แล้วมันพิเศษยังไงอะครับ LVC เนี่ย
พิเศษตรงที่ทำให้เขาสั่งผึ้งผลิตไอเทมใหม่ได้ค่ะ คือเยลลี่น้ำผึ้งซึ่งคุณสมบัติมันสุดยอดมาก คือช่วยเพิ่มพรสวรรค์ได้
เพิ่มพลังสวรรค์ นี่มันฟังดูโกงมาก ๆ เลยนะครับ แค่เยลลี่จากน้ำผึ้งเนี่ยนะ
ค่ะ เซจุนก็เลยสั่งให้ผึ้งเริ่มผลิตเลย ใช้น้ำผึ้งจากดอกมะเขือเทศเชอรี่ก่อน แล้วจังหวะนั้นพอดี พวกกิ่งไม้สอดแนมบุกเข้ามาอีก
ได้เวลาลองขวานใหม่พอดีเลยสิ
ใช่เลยค่ะ คราวนี้พอมีขวานอูก้าแล้วเนี่ย จัดการง่ายขึ้นเยอะเลย ขว้างไปฟันฉับเรียกกลับมาสบายเลย
ผลเป็นไงครับ
ก็ level up เป็น 25 เลยค่ะ status ต่างๆ ก็เพิ่มขึ้นอีก
โห พัฒนาเร็วมาก แล้วทางเฟลมมี่นะครับ ใบใหม่ๆ มีความสามารถอะไรบ้าง
เฟลมมี่ก็เริ่มโชว์ของค่ะ ใบแรกคือ เปลวไฟชำระล้าง ไว้เผาสิ่งไม่ดีในร่างกาย ใบที่ 2 เป็นเปลวไฟแห่งความสัมพันธ์ อันนี้ช่วยควบคุมไฟได้ดีขึ้น
ได้ลองใช้หรือยังครับ
ลองแล้วค่ะ เซจุนเอาไปลองใช้ในป่าตะวันตก เผาพวกยามกิ่งไม้ผุพัง ได้ผลดีมากเลย มีแม่หมีช่วยเป่าลมส่งให้ด้วยนะ
เหมือนจะราบรื่นดี
ก็เกือบค่ะ แต่ไปเจอหมอกแปลกๆขวางไว้ เลยต้องถอยก่อน ส่วนใบที่ 3 นี่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
แล้วเยลลี่น้ำผึ้งเหรอครับ เป็นไงบ้าง
พอกลับมาถึงฟาร์ม ชิ้นแรกก็เสร็จพอดีค่ะ เป็นเยลลี่น้ำผึ้งมะเขือเทศเชอรี่ของผึ้งพิษเกรด C ช่วยเพิ่มพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ได้นิดหน่อย
เกรด C ก็ยังดีนะ
ค่ะ แต่แค่กลิ่นนี่ก็ทำเอาพวกคูเอกี้คลั่งแล้วอยากกินกันใหญ่เลย แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรต่อ ก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาก่อน
เรื่องอะไรครับ
ไอรีนค่ะ อยู่ๆก็หมดสติไปเลย
หา เป็นอะไรไปครับเนี่ย
คือ พรสวรรค์หัวใจมังกรแข็งแกร่งของเธอนะคะ มันดูดซับมานาหรือพลังเวทมนต์รอบๆตัวเข้ามามากเกินไป จนร่างกายรับไม่ไหว หัวใจมังกรเกิดอาการคลุ้มคลั่งเลย
โห อันตรายมากเลยนะนั่น
ค่ะ สถานการณ์ฉุกเฉินจริง ๆ แต่โชคดีมากที่เซจุนมีเยลลี่น้ำผึ้งที่เพิ่งทำเสร็จพอดี
อ๋อ เยลลี่เพิ่มพรสวรรค์
ใช่ค่ะ เซจุนเลยตัดสินใจใช้เยลลี่ 12 ชิ้น ส่งให้ไอรีนกินทันทีเลย ซึ่งมันไปช่วยเพิ่มระดับพรสวรรค์ทำให้หัวใจมังกรของไอรีนรองรับพลังงานได้มากขึ้น อาการคลุ้มคลั่งก็เลยสงบลง
รอดไปได้อย่างหวุดหวิดเลยนะครับเนี่ย แสดงว่าของที่เซจุนสร้างขึ้นมานี้ เริ่มมีบทบาทสำคัญมากๆแล้ว
ค่ะ แล้วพอไอรีนฟื้นขึ้นมาก็ตอบแทนเซจุนด้วย quest ง่ายๆเลย แค่ให้ตะโกนชื่อไอรีนดังๆ
แค่นั้นเองอะครับ แล้วรางวัลคืออะไร
รางวัลคือน้ำพุฉลองวันเกิด 100 ปีของไอรีนค่ะ ของระดับเกรด S เลยนะ
เกรด S น้ำพุเนี่ยนะ ใหญ่ขนาดไหนครับเนี่ย
ใหญ่ยักษ์เลยค่ะ แล้วก็สร้างน้ำได้ควบคุมทิศทางน้ำได้ด้วยอลังการสุด
สุดยอดไอเทมเลย แต่เรื่องนี้มีคนไม่พอใจหรือเปล่าครับ
ๆ มีสิคะ ก็ไคเซอร์ คุณปู่ของไอรีนนั่นแหละ โกรธเลย ทั้งโกรธที่หลานไม่เรียกตัวเองตอนมีปัญหา แล้วยังเอาของขวัญที่ปู่ทำให้ไปให้เซจุนอีก
อ้าว แล้วไคเซอร์ทำยังไงครับ
ก็แอบมาใช้ปืนฉีดน้ำที่ติดอยู่กับน้ำพุนั่นแหละค่ะ ฉีดน้ำใส่เซจุนเป็นการแก้แค้นเล็กๆ น้อย
ฮ่าฮ่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย แล้วเรื่องวุ่นวุ่นจบแค่นั้นไหมครับ
ๆ ยังค่ะ ยังมีต่อ คืนเดือนสีน้ำเงินครั้งที่ 9 ก็มาถึงพอดี คราวนี้ไอรีนมาในร่างมังกรดำเลยนะ ช่วยคุมสถานการณ์ให้
โอ้โห ร่างมังกรเลยเหรอ
ค่ะทำให้เซจุนเก็บเกี่ยวพวกพืชพลังงานได้ง่ายขึ้นเยอะ แล้วพลังงานจากคืนนั้นก็ทำให้เฟลมมี่เติบโตขึ้นอีก จนเผยความสามารถของใบที่ 3 ออกมา
ใบที่ 3 คืออะไรครับ
คือเปลวไฟแห่งการปกป้อง
ฮะ
ค่ะ แล้วก็ได้ใช้งานทันทีเลยตอนที่ TO แอบย่องเข้าไปจะคลอเคลียร์เซจุนตอนหลับน่ะ โดนเปลวไฟดีดออกมาเลย
ปกป้องเจ้าเขาจริง ๆ นะเฟลมมี่เนี่ย แล้วก็มีเรื่องของกลุ่มแมวพ่อค้าด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ กลุ่มของโอเรน แมวที่เคยมีเรื่องกับ TO ไว้ก่อนหน้านี้ มาถึงชั้น 99 พอดี
มาทำอะไรครับ หรือว่ามาค้าขาย
ตั้งใจจะมาค้าขายแล้วค่ะ แต่ดันพลาดท่าไปติดกับดักอะไรสักอย่างโดนหลอกให้ทำงานใช้หนี้ด้วยการทำอิฐโคลนซะงั้น
โถ ดวงไม่ดีเลยนะ
แต่พอเซจุนรู้เรื่องเข้าเท่านั้นละค่ะ ก็สวมบทบาทใหม่เลย
บทบาทอะไรครับ
ผู้เชี่ยวชาญค่ะ เข้าไปตีราคาของที่พวกโอเรนเอามา บอกว่าไม่มีค่าเลย แล้วก็ยื่นข้อเสนอ
ข้อเสนออะไรครับ ให้ทำงานใช้หนี้เหรอ
คล้ายๆค่ะ แต่เป็นสัญญาฝึกงานแผนกกระจายสินค้าเป็นเวลา 10,000 วัน ให้เซ็นเพื่อใช้หนี้แทน
10,000 วัน นี่มัน
และในสัญญาของโอเรนโดยเฉพาะเนี่ย เซจุนแอบใส่เงื่อนไขพิเศษเข้าไปด้วย เป็นการเปิดทางให้ทีโอโดยเฉพาะเลย
เปิดทางให้ทีโอทำอะไรครับ
เริ่มต้นการแก้แค้นโอเรนอย่างเป็นทางการไงคะ ในฐานะตัวแทนแผนกคนใหม่ของเซจุน
โอ้โห จากชาวฟาร์ม ตอนนี้กลายเป็นเจ้าของธุรกิจ มีแผนก มีตัวแทน แถมมีแผนแก้แค้นอีก ชีวิตเซจุนนี้มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ มีทั้งอาวุธเทพ ไอเทมในตำนาน ความสามารถใหม่
ค่ะ แต่ก็ต้องแลกมากับความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงขึ้น ทั้งเรื่องไอรีน เรื่องไคเซอร์ และนี่ยังมีพนักงานฝึกหัดกลุ่มใหม่เข้ามาอีก
ๆ ดูท่าฟาร์มที่เคยสงบคงจะหาความเรียบง่ายแบบเดิมได้ยากแล้วจริง ๆ ครับ
นั่นสิคะ น่าคิดเหมือนกันว่าเซจุนจะรับมือกับอำนาจ ความรับผิดชอบ แล้วก็ ความสัมพันธ์พวกนี้ต่อไปยังไง แล้วแผนแก้แค้นของทีโอล่ะ จะออกมาโหดมันฮาขนาดไหนกันนะ